Hola, ¿cómo estás? Hoy voy a enseñar español. วันนี้นะคะจะมาสอนภาษาสเปน จะมาสอนคำว่า bien กับ bueno ค่ะหลายๆ คนถ้าเกิดเริ่มเรียนภาษาสเปนแล้วอาจจะคิดว่า เอ๊ะทำไมมันใกล้เคียงกันจังเลยว่า ก็แปลว่าดี มันจะดีแตกต่างกันไหม จะแบบความดีคนละระดับกันหรือเปล่า หรือว่ามันจะพูดถึงคนละเนื้อหา เรามาเริ่มต้นที่คำว่า bien คำว่า bien เป็นการชื่นชมว่าเออทำดีมากเลย เหมือนในภาษาอังกฤษใช้คำว่า good ส่วนใหญ่จะใช้ในเวลาที่เราทำงานหรือทำอะไรได้ดี ผลงานออกมาดีแบบนี้ค่ะ พูดถึงการกระทำนอกจากนั้นนะคะคำว่า bien จะสามารถใช้ในกรณีที่ถามถึงสารทุกข์สุขดิบได้ค่ะ เหมือนกับว่าสบายดีไหม แล้วถ้าเกิดฉันสบายดีก็ตอบว่า bien แต่ถ้าสบายดีมากๆก็ muy bien very good ค่ะ เรามาพูดถึงคำว่า bueno กัน ถ้าเกิดใครเพิ่งหัดเรียนภาษาสเปนอาจจะยังไม่รู้เท่าไหร่ แต่เคยเห็นผ่านๆหูผ่านๆตามาบ้าง คำว่า bueno ก็แปลว่าดีเหมือนกันถ้าเกิดแปลตรงตัว แต่ว่าจริงๆแล้วมันพูดถึงว่าอันเนี้ยให้ความรู้สึกดีจังเลย เป็นสิ่งของหรือเป็นอาหาร หรือเป็นสถานที่แบบ está bueno it is good เหมือนอย่างเช่นทานคอนเฟลกค่ะ แล้วมันหมดแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้ จะบอกว่าอร่อยมากเลย ก็บอกว่า es muy bueno it's so good ประมาณนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าจะบอกว่ามันดีมากๆเลยก็ muy bien เหมือนทำงานได้ดีมาก แต่ถ้าเกิดจะบอกว่ามันรสชาติดีมาก หรือมันคุณภาพดีมากเลย หรือไม่ก็เมคอัพตัวนี้ใช้แล้วดีจริงๆเลย ก็บอกว่า ese อันนี้ es muy bueno es muy bueno ใช้งานดีมากเลย คำว่า bueno นะคะ สามารถใช้ในการพูดถึง sense ได้ทั้ง ห้า sense เลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เราใช้มือสัมผัส หรือว่าเป็นกลิ่น การชิม เหมือนกับถ้าจะบอกว่าครีมอันเนี้ยดีมากก็บอกว่า es muy bueno ดีมากเลย วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในตอนต่อไป Adios.